ก่อนการประชุมครม.ในวันนี้ย้อนกลับไปดูเมื่อวานที่ผ่านมากันหน่อยนะคะที่รัฐบาลนั้นบอกว่าจะซับน้ำตาชาวบ้านด้วยการฟรีค่าน้ำค่าไฟในเดือนกันยายนในพื้นที่น้ำท่วมแล้วก็เตรียมที่จะขยายเพิ่มหากว่าน้ำยังไม่ลดนะคะแล้วก็ไฟเขียวงบกลาง สามพัน ล้านเพื่อเยียวยาน้ำท่วมนะคะแล้วนำเข้าครม.ในวันนี้นะคะเมื่อวานนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์หลังการประชุมคณะกรรมการอำนวยการและบริหารสถานการณ์อุทกภัยวาตภัยและดินโคลนถล่มหรือชื่อย่อคือคอสนะคะบอกว่าการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนสามารถประสานงานกันได้ตรงไหนเจอปัญหาอะไรเพื่อให้การแก้ปัญหาเป็นไปด้วยความรวดเร็วและชัดเจนผู้สื่อข่าวก็ถามบอกว่าคณะกรรมการที่ตั้งมานี้เนี่ยเป็นการชั่วคราวหรือว่าเป็นคณะกรรมการถาวรนายกบอกตั้งไปก่อนจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายขณะนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรายงานว่าน้ำเริ่มไปทางอีสานและปริมาณน้ำเริ่มลดลงจังหวัดไหนที่น้ำจะเข้าไปสั่งการให้เตรียมความพร้อมสำหรับการแจ้งเตือนประชาชนให้สามารถอพยพและเคลื่อนย้ายสิ่งของได้ทันเวลาซึ่งได้มีการแจ้งล่วงหน้าไปหลายวันจังหวัดที่น้ำท่วมไปแล้วประมาณสามวันทุกอย่างน่าจะจบและการฟื้นฟูก็พยายามทำให้กลับสู่สภาพเดิมสภาพเดิมโดยเร็วที่สุดนะคะเมื่อถามว่าการที่น้ำลดลงเกี่ยวข้องกับกรณีประเทศจีนนั้นยังไม่ปล่อยน้ำมาทางแม่น้ำโขงเพิ่มใช่หรือไม่นายกบอกว่าจีนปล่อยน้ำปกติไม่ได้มีส่วนทำให้น้ำท่วมเพิ่มมากขึ้นพอถามว่าได้เตรียมความพร้อมในพื้นที่อีสานตอนล่างที่ต้องรับมวลน้ำหลังจากนี้ไว้อย่างไรบ้างนายกบอกแจ้งไปหมดแล้วว่าน้ำจะมาปริมาณเท่าไหร่และที่ประชุมได้พูดคุยกันว่าปีนี้น้ำไม่ได้จะหนักมากแต่มีน้ำผ่านทางกองทัพภาคที่สองได้เข้าไปเตรียมพร้อมในพื้นที่แล้วไม่ต้องห่วงนะคะขณะที่พื้นที่กรุงเทพมหานครความสามารถในการรับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยานั้นมีมากกรุงเทพน้ำจึงน้ำก็จะไม่ท่วมพอถามว่ากรณีที่นายกระบุว่าการเยียวยาให้ยึดความเสียหายมากกว่าจำนวนวันต้องปรับมาตรการอย่างไรบ้างนายกบอกว่าเรื่องกรอบการเยียวยาต้องดูที่รายละเอียดข้างในว่าจะปรับได้อย่างไรแต่ประเด็นตอนนี้ก็คือความรวดเร็วในการเยียวยาที่ประชุมหลายฝ่ายถกกันว่าความรวดเร็วนั้นต้องมาก่อนโดยจะยึดกรอบเดิมก่อนเพราะถ้าใช้กรอบใหม่ต้องใช้เวลาและในที่ประชุมก็มีความเห็นว่าจะไม่เก็บค่าน้ำค่าไฟพื้นที่ประสบภัยในเดือนกันยายนและในเดือนตุลาคมจะลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่หากเหตุการณ์น้ำท่วมยาวกว่านั้นเราสามารถขยายได้อีกมาตรการที่ออกมานี้เพื่อช่วยเหลือประชาชนให้ได้รับการเยียวยาที่เร่งด่วน สำหรับการซ่อมแซมบ้านเรือนได้พูดคุยกับกองทัพซึ่งระดมกำลังอย่างเต็มที่แต่ว่าติดปัญหากำลังพลไม่เพียงพอก็จะให้กระทรวงศึกษาธิการดูเรื่องทีม Fix It Center อาชีวะจิตอาสาที่มีหลายจังหวัดได้ระดมพลมาช่วยกันเพื่อให้ความเสียหายนั้นได้รับการแก้ไขโดยเร็วที่สุดนะคะ ประเด็นเรื่องการเยียวยาที่จะนำเข้าสู่การประชุมครม.ในวันนี้นายกบอกว่างบส่วนนี้ไม่ต้องเข้าที่ประชุมครม.เพราะใช้มาตรการเดิมส่วนที่จะเพิ่มก็ต้องดูว่าจะเพิ่มตรงไหนได้บ้างอย่างเช่นที่มีการยกตัวอย่างเวลาสามวันแต่ถ้ามีความเสียหายมากกว่านั้นก็ต้องดูว่าจะปรับอะไรได้บ้างถามถึงประเด็นกรณีที่ตอนนี้เนี่ยนะคะกรอบการเยียวยานั้นอยู่ที่เท่าไหร่นายกบอกว่ากรอบเยียวยากรณีบ้านเสียหายทั้งหลังยังคงยึดกรอบเดิมคือ สองแสนสามหมื่น บาทแต่ก็จะมีการเยียวยาหลายหมวดและมีงบกลางที่ได้สำรองไว้สำหรับเรื่องน้ำท่วมโดยเฉพาะอยู่แล้วเมื่อถามว่าการเยียวยากรณีมีผู้เสียชีวิตจะปรับเปลี่ยนหรือไม่นายกบอกว่าอันนั้นต่างหากล่ะที่ต้องไปดูกรอบอีกทีมีรายงานข่าวนะคะว่าที่ประชุมคอสที่นายกเป็นประธานเนี่ยนะคะหลังจากรับฟังข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคเหนือและอีสานนายกได้เห็นชอบอนุมัติงบกลางวงเงิน สามพัน ล้านบาทเพื่อเร่งเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยให้เร็วที่สุดนะคะโดยผ่านช่องทางของกระทรวงมหาดไทยซึ่งก็ได้นำเสนอต่อที่ประชุมครม.ในวันนี้ค่ะ
ขอกลับมาที่บรรยากาศการประชุมครม.ช่วงเช้าอีกนิดหนึ่งนะครับผู้สื่อข่าวเนี่ยได้มีโอกาสไปถามเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับถึงเรื่องกรณีที่นายกที่ทำ mini heart เนี่ย มันจะผิดปมจริยธรรมจริงหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้มีการไปร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับเมื่อเช้า เก้านาฬิกาสามสิบนาทีผู้สื่อข่าวได้ไปถามท่านเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนางณัฐจารีอนันตสินนะครับ โดยเลขาคณะรัฐมนตรีปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็น ในกรณีที่นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐไปยื่นต่อปปช.ให้เอาผิดด้านจริยธรรมกับนางสาวแพทองธาร นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและรัฐมนตรีกลาโหมนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกและรัฐมนตรีคมนาคม ที่ชูมือทำ mini heart ขณะที่ใส่เครื่องแบบปกติขาวถ่ายรูปหมู่คณะรัฐมนตรีที่ทำเนียบนะครับ โดยคุณณจารีกล่าวเพียงสั้นๆว่าเรื่องนี้ให้ไปถามสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีหรือว่าสปน.เพราะว่าเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปฟังเสียงคุณณจารีครับ
แล้วจริงๆมันมันมีข้อกฎหมายไหมคะหรือว่ามันไม่มีคะท่านเลขาคะ ถามสำนักปลัดสำนักนายก ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็เป็นบรรยากาศสั้นๆนะครับที่ปฏิเสธการตอบคำถามให้ไปถามทางสปน.เอาครับ